สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็นบริบทของอโบราณสถานนะคะปราสาทยายเหงานะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าปราสาทยายเหงา เป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะอาปราสาทหญ่เหาเนี่ยค่ะตั้งอยู่อยู่ที่ตําบลบ้านชบนะคะอำเภอสังขัดจังหวัดส,สุรินทร์นะคะซึ่งถือว่าปราสาทหญยเหาเป็นโบราณสถานในวัฒน,นธรรมเขมรน,นะคะ,ะแล้วก็เป็นศิลปะแบบนครวัดนะคะแล้วก็เป็นคติศาสนาฮินดูนะคะสร้างขึ้นราวพุทธศตรวรรษที่17ประกอบด้วยปราสาทนะคะสามหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแรงเดียวกันนะคะเนาะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ก็คือบริบทของปราสาทนั่นเองนะคะเนาะแล้วก็จะมีส่วนเหลืออยู่อยู่ที่อยู่ด้านบนปราสาทแล้วก็ด้านหน้าของปราสาทนี้จะเป็นเขาเรียกว่าทางน้ำนะคะที่เราเรียกว่าเป็นคลองซึ่งจากการสัมภาษณ์นะคะชุมชนที่มีอายุ70ปี80ปี90ปีนะคะท่านได้กล่าวว่า คลองนี้นะคะตั้งแต่ชุมชนตั้งอยู่เนี่ยนะคะเวลาจะข้ามมาที่ปราสาทเนี่ยนะคะก็จะต้องพายเรือข้ามคลองมาซึ่งถือว่าเป็นคลองที่ใหญ่มากนะคะพายเรือข้ามมานะคะเวลามีประเพณีเวลาในแต่ละปีเนี่ยที่จะเข้ามานมัสการองค องปราสาทนะฮะซึ่งฐานคติในสมัยโบราณดั้งเดิมนะคะของชุมชนบ้านโกลทรายเนี่ยนะคะก็จะมีการามาสักการะบูชาในช่วงในช่วงเดือน6ในช่วงเดือน3นะคะตามจันทรคติทางาความเชื่อนะคะแบบชุมชนผสมประสาทกับศาสนาหรือเป็นคติชุมชนโบราณที่บรรพบุรุษพาทำพาสร้างาพาประกอบนั่นเองนะคะเนาะทีนี้ปราสาท ยายเหงาเนี่ยนะคะยังถือว่าเป็นพื้นที่โบราณสถานและมีประวัติศาสตร์มาอันยาวนานนะคะแม้แต่มีนักประวัติศาสตร์โลกที่ปรากฏอยู่ในที่มีชื่อนามสกุลปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะที่เป็นชาวต่างต่างประเทศนะคะท่านก็ได้บอกว่าได้แพะได้ได้ไดแวะพักมา เยี่ยมที่ปราสาทยายเหานะคะเป็นลักษณะของปราสาทยายเหาในสมัยนั้นมีอะไรยังไงอะไรแบบไหนนะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะคะผู้คนอาจจะกลัวมากต่อปราสาทยายเหาเพราะมีความศักดิ์สิทธิ์มากสมัยแต่ดั้งเดิมนะะที่ได้กล่าวไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ก็ยังต้องมีกล่าวเลยดังนั้นในพื้นที่ของปราสาทยายเหาเนี่ยจึงถือว่าเป็นเ,เทวปราสาทสามหลังนะคะบูชาเทพเจ้าสําคัญ โดยรอบนี้เป็นกำแพงแก้วนะคะแล้วก็เป็นที่ประกอบศาสนาพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็คือบูชาพระศิวะเป็นใหญ่นั่นเองนะคะปราสาทใหญเงายังถูกเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะคะในฐานคติความเชื่อแบบดั้งเดิมนะคะฐานคติความเชื่อแบบดั้งเดิมนั่นก็คือ,อถือว่าเป็นพื้นที่นะคะที่มีการเขาเรียกว่าอะไร ที่มีการประกอบพิธีกรรมแล้วก็เป็นที่ประกอบอประเพณีของชุมชนนะคะในเขตบ้านโพนทรายนะคะแล้วก็สมัยแต่ก่อนจากการสัมภาษณ์ก็บอกว่าเป็นทางทางตัดผ่านเป็นทางเดินผ่านนะคะประสาทแห่งนี้นะคะาชาวจีนนะคะที่ทำที่มาทำการค้าขายในพื้นที่เนี่ยนะคะแถบอำเภอสังขัะเนี่ยนะคะ ก็ยังบอกว่าปราสาทยัยเหงาเนี่ยยังถือว่าเป็นทางผ่านทุกคนจะต้องขี่คงขี่เกวียนนะฮะผ่านปราสาทยัยเหงานะฮะแล้วก็ทุกคนก็ไม่กล้าพักที่ปราสาทยัยเหงาเพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีผู้คนจะมากล่าวคําหยาบคายนะคะหรือปฏิบัติตนไม่ถูกต้องหรือเขาเรียกว่าล่วงเกินด้วยด้วยบทจารีตอะไรบางอย่างนะคะอย่างเช่นประพฤติใยไม่ดีไม่เหมาะสมพุดจาไม่ดีไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ดีไม่เหมาะสมเสียงดังนะคะมากมายก็จะต้องเจอดีกันอย่างมากมายอย่างนี้ค่ะอันนี้กล่าวไว้ในประวัติศาสตร์เนาะดังนั้นปรา,าสาทเย่เง,งานเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าใครมาขอพรนะคะในสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะค่ะก็จะรู้สึกว่าจะเป็นผู้ที่มั่นคงในรัก แล้วก็จะเป็นผู้ที่รักเดียวใจเดียวนะคะแล้วยังถือว่าเป็นปราสาทนะคะเป็นปราสาทหรือเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความรักด้วยนะคะตามตำนานที่กล่าวถึงในบริเวณแถบนี้นั่นเองดังนั้นนะคะผู้คนที่เข้ามากราบที่นี่นะคะก็จะมีความเชื่อว่าจะมีรักที่มั่นคงในคู่ของตนเองไม่ใช่ว่า,าพระนางเกาหรือ,อพระนางที่อยู่ในตำนานนั้นอาจจะไม่ได้ประสบในความรักแต่ว่าเขาเกิดความรักจริง กับบุรุษผู้หนึ่งนะคะและบุรุษผู้หนึ่งก็ไปทําประโยชน์เพื่อชาติอาจจะล้มหายตายจากด้วยภาวะสงครามอาจจะตายจากสงครามหรืออะไรนู่นนี่นั่นก็ได้อยา่อยางงี้เป็นตน้นนะคะก็เลยไม่ได้กลับมาแต่พระนางก็ยังต้องรอคอยด้วยน้ําใสเจจริงด้วยความรักแท้นะคะที่มีต่อบุรุษอันเป็นที่รักนั่นเองดังนั้นพื้นที่นี้จึงถือว่าเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมหรือเป็นปราสาทแห่งรักรก,ก็ได้ สักการะบ,บูชานะคะอาจจะใช้นะคะเนี่ยเราจะเห็นเสมากเก่าด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเสมากเก่าเนาะค่ะแล้วก็เราอาจจะใช้ดอกกุหลาบสีแดงหรือสีชมพูนะคะทูบเก้าดอกกํายานนะคะแล้วก็เทียนนะคะเก้าเล่มสีแดงหรือสีชมพูก็ได้ผลไม้นะคะเน้นอ่เน้นส้มนะคะเน้นชมพูเน้น สีส้มกับสีแดงนะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาจุดธูปนะคะอธิษฐานขอพรต่อพระนางนะคะที่ดูแลปกปักรักษาอยู่ณที่นี้แล้วก็เทพารักษ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้านะคะแล้วก็ลองมาอธิษฐานขอพรน,นะคะให้เรามีความมั่นคงในรักเจอรักที่แท้จริงนะคะเจอรักที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็ ได้พบรักนะคะกับบุคคลอันเป็นที่รักนะคะดังนั้นก็สามารถเข้ามา,าศึกษาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามา เขตตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เชกเช่นเดียวกันห่างจากนี้ไปน่าจะสักประมาณ20โลนะคะก็จะถึงบ้านของอาจารย์เยสุธาราแล้วนะคะดังนั้นนะคะปราสาทใหญ่เหงานะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนานะคะในอารยธรรมของโบราณแบบเขมรน,นะคะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะก็จะต้องรักษามารยาทนะคะแล้วก็ต้อง ความความสะอาดแล้วก็แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยแล้วก็มาสักการะด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสด้วยความเชื่อนะคะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจากตำนานเรื่องเล่านะคะเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแต่ถ้าเป็นเรื่องที่จริงอ่ะดวงวิญญาณอันรักแทนะ้นักก็ยังสถิตอยู่นะที่ตรงนี้ดังนั้นการที่เราจะเข้ามาขอพรการที่เราจะเข้ามาอธิษฐานหรือการที่เราจะเข้ามาสํารวมจิตภาวนา ก็ถือว่าเป็นการเสริมนะคะพลังทางบวกในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะดังนั้นปราสาทยายเงาถือว่าเป็นปราสาทแห่งรักอันมั่นคงนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์หรือเชื้อเจ้าฟังมหากษัตริย์ในสมัยดั้งเดิมหรือสมัยโบราณน,นั่นเองค่ะกราบขอพระคุณกราบสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับยโสธราเศริภาประภากรด้วยน,นะคะกราบสวัสดีค่ะ